หมอแนะสนับสนุนโดย ออติซิน Advanced Formula อาหารเสริมลดน้ำหนักกำจัดไขมันส่วนเกิน รูปร่างสวยสุขภาพดีเป็นจริงได้ เปลี่ยนการลดน้ำหนักให้เป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณ
คุณหมอคะถ้าหน้าท้องหย่อนยานและแตกลายจะมีวิธีการดูแลและรักษายังไงคะ
สำหรับอาการผิวบริเวณหน้าท้องแตกลายและหย่อนคล้อยนั้นมักเกิดขึ้นในคุณแม่หลังคลอด หรือคนที่อ้วนขึ้นเร็วมากๆนะคะ ซึ่งเกิดจากการที่ผิวขาดความยืดหยุ่น หรือสูญเสียความยืดหยุ่นไปจากการที่ผิวหนังยืดขยายค่ะ วิธีการแก้ปัญหานั้นทำได้หลายวิธีนะคะ ขึ้นอยู่กับความรุนแรงของปัญหา สำหรับปัญหาผิวหย่อนคล้อยนั้น มีเครื่องมือหลายชนิดที่ใช้นวัตกรรม Radio Frequency หรือ rf เป็นการใช้คลื่นความถี่วิทยุ ช่วยให้มีการกระตุ้นการสร้างและจัดเรียงตัวใหม่ของคอลลาเจน ก็ช่วยลดความคล้อยและทำให้ผิวกระชับขึ้นมาได้ค่ะ ซึ่งในปัจจุบันเครื่องมือในลักษณะนี้มีมากมายหลายรูปแบบค่ะ การจะเลือกใช้เครื่องมือให้ได้ผลจริงๆนั้นควรจะต้องปรึกษาแพทย์เพื่อเลือกเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพและเหมาะสมให้นะคะ ส่วนผิวแตกลายก็สามารถรักษาได้ด้วยการใช้อุปกรณ์เลเซอร์กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะคะ ยกตัวอย่างเช่น Fine Touch Fraxel หรือว่า Fractora นะคะ ซึ่งเป็น อุปกรณ์ที่ปล่อยคลื่นความถี่วิทยุผ่านเข็มเล็กๆ ลงไปช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ซึ่งรักษารอยแตกลายนั้นได้ผลดีมากค่ะ ส่วนการจะเลือกใช้เลเซอร์ตัวไหนพลังงานเท่าไหร่นั้น แต่ละคนก็จะแตกต่างกันไปนะคะ ความถี่ในการยิงเลเซอร์กลุ่มพวกนี้เนี่ยก็จะยิงอยู่ที่ประมาณเดือนละครั้ง ระหว่างการรักษาการดูแลสุขภาพ เพื่อที่จะทำให้กระบวนการสร้างคอลลาเจน แล้วก็กระบวนการหายของแผลเป็นไปอย่างสมบูรณ์ ก็ยังมีความสำคัญมากต่อผลของการรักษาอีกด้วยนะคะ